สวัสดีครับ มาเบิ่งบ้านสวนครับพี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศดีมากครับ ปลูกไผ่นะครับ ปลูกไปปลูกเปครับพี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศนะครับนี่ จั่งซี้มาอยู่นาอยู่สวนจั่งซี้มีกิจกรรมเฮ็ดนะครับ ปลูกบัว ปลูกผัก เลี้ยงปลาครับ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ สุดยอดมากๆ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ มาอยู่อ้ายเพิ่นนี่ครับ หลังจากที่เขาเฮ็ดสวนแล้ว เขาก็มานั่งพักจั่งซี้ครับ โอ้ มีความสุขนะครับ นี่ อยู่เสียสวัสดีครับอ้ายครับ ครับผม นี่ครับ มาเบิ่งนะครับ นี่ งาน การทำงานของเขาก็บ่จำเป็นว่าจะต้องไปเป็นลูกน้องไผนะครับ เขาสามารถที่จะเป็นนายตัวเองได้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เพิ่นเฮ็ดงานแล้วนะครับ เบิ่งปลูกข่าปลูกตะไคร้อยู่พุ้นนะครับ หลังจากที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็จะมานะครับ มานั่งพักนะครับผม เมื่อยตอนไหนนะครับ ก็มาพักตอนนั้นนะครับ มีแรงตอนไหนค่อยไปเฮ็ดอีกเทื่อนึงนะครับ นี่คือการทำเกษตรนะครับ การทำเกษตรมีรายได้แบบไหนนะครับ ก็คือว่าอยู่ที่แต่ละคนแต่ละบุคคลว่าจะหาตลาดยังไงนะครับ การทำเกษตรเราต้องศึกษา เพราะว่าการเกษตรมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ลองเอาไปทำดูครับเกษตร มีบ้านมีสวนกันนี่มาอยู่จั่งซี้บ่ต้องไปบ้านใหญ่โตครับ อยู่จั่งซี้ก็มีความสุขครับนี่ อยู่แบบนี้นะครับ นี่บรรยากาศเบิ่งไปครับรอบข้าง อันนี้คือแหล่งอาหารนะครับ มีทุกอย่าง กุ้งหอยปูปลานะครับ กุ้งหอยปูปลา หอยขม หอยจุ๊บ มีเบิดครับอยู่ในนี้ครับ ผักก็มีครับ บ่ต้องไปซื้อครับ ซื้อแค่ผงชูรสน้ำปลานะครับ สิ่งที่เฮาสร้างบ่ได้นะครับ สามารถไปซื้อ ตัวนี้เฮาเอาไปแลกเปลี่ยน จากการขายปูขายปลาก็ไปแลกเปลี่ยน แล้วก็มาซื้อน้ำปลาครับพี่น้องครับ นี่อยู่ซี่ก็มีความสุขครับ นี่เพิ่นก็เลี้ยงตั๊กแตนพร้อมครับนี่ นี่ครับ ตั๊กแตนก็เริ่มเลี้ยงแล้วครับนี่ กำลังใหญ่นะครับนี่ นี่ครับ เลี้ยงตั๊กแตนปลาสังก้าด้วยนะครับนี่ เฮ็ดทุกอย่าง เฮ็ดหลายๆ ทางในเรื่องของการเกษตรครับพี่น้องครับ นี่ครับ การทำเกษตรก็บ่มีที่สิ้นสุดครับพี่น้องครับ นี่มาเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่เป็นป่าบัวนะครับ บัวนี่ก็ปลูกไม่พอขายนะครับนี่ เราก็สามารถขายนะครับ <coughs> ขอโทษครับ แล้วก็นี่ปลูกบัวแค่นี้ก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ทำไมคนอื่นคิดว่าแค่บัวแค่นี้สร้างรายได้ยังไงครับ อันนี้อยู่ที่ตัวละบุคคลว่าจะหาตลาดยังไงนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ